สวัสดีครับ
ตอนนี้น้องเจทำอะไรครับ
จะไปเล่นที่ตรงนู้นครับ
จะพามาดูอะไรสะพาน
สะพานกาหลง
สะพานกาหลง เจมาเคยมากี่ครั้งแล้ว
สองใช่ไหมพ่อ
สองครั้งแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ครั้งที่สาม
ใช่ครั้งที่สาม มากับใครมั่งวันนี้
มากับพ่อมากับแม่
มากับแม่
มาพ่อปะ
เหมือนแม่พาอยู่ทางนู้น
ปะแม่มา
ไป เดินกันเลย
แม่ร้อนมากเลย
สวัสดีครับตอนนี้นะครับนาโออยู่ที่สะพานกาหลงเนาะที่บ้านกาหลงนะครับ จังหวัดสมุทรสาครเนาะก็พาน้องเอ็มเจกับแม่พา เดินทางมาเที่ยวนะครับ
เขาหาหอย
น้ำขึ้นเลยเนี่ย
อืมคือ ยายไม่เอาหมวกมา ไปเสื้อลืมหมวก หมวกไม่มีด้วยเหรอ
ฝนที่ตก
อืมฝนจะตกตกแล้วทางโน้นอ่ะ
เออ เขาหาหอยงมหาหอยเปล่า วันนี้ก็เดินทางมาก็เวลาเที่ยงวันเลยเนาะแดดก็แรงอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะ น้ำก็ ขึ้นมาเต็มอยู่เนาะ บรรยากาศก็โอเคอยู่ มีลมอยู่ครับแต่ก็ร้อนอยู่นะในช่วงกลางวัน มีคนหา หาหอยเนาะ
เออแดดหุบซะหน่อยเฮ้ย
<laughs> ฝนจะมาไง แดดแรงเลย
นายพ่อให้พ่อถ่ายรูป
ถ้าน้ำมันลึกไหม ลึกไหมพ่อ
ฮะ
น้ำลึกไหม
ลึกแค่นั้นแหละ จะลงเล่นครับ เขาไปล่ะ <laughs> ไม่ลึกมากหรอก
โอ้ยเป็นลึกมากเลย
ลึกเปล่าวะ ได้หอยอะไรครับ หอยแครง อ๋อ น้ำประมาณไหนพี่ตอนนี้ ลึกแค่ไหน เอวใช่ไหม อ๋อ <laughs> อ๋อทางนี้ตื้นกว่าเนอะ ครับ อ๋อครับผม เจลุย <laughs> ไปไหนแล้ว เออทางตรงนั้นลึก นี่ทางทางนี้ยืนถึง
โอ้น่ากลัว
ถอดกางเกงเลย
เออ อาบน้ำจืดที่ไหนอะไรเธอ
<laughs> ห้องน้ำไง อาบตรงนั้นแหละ เออ เอาเปล่า
เล่นเปล่า
ไม่ มันลึก
ไม่ลึกเนี่ย น้าน้าเขาบอกไม่ไม่ลึกมาก อืม แต่ว่าระวังเปลือกหอยหน่อย
ไม่ ไม่โดน
ก็แก้ผ้ากล้าเล่นเปล่าแก้ผ้า
ไม่โดด
เนี่ยตรงนี้
เลือกหอยสอดหำเอา
ไม่
<laughs>
ถ้า ถ้าเล่นได้หนูจะไปเล่นหนูจะ
โอ้ยแม่มันเศษแก้วเยอะ
นี่ตรงตรงนี้มันลงได้เนี่ย หาหอยได้เนี่ย ดูลองหาหอยได้ไหม
ตาย หมามันจะเห่าอะไรนักหนา
มานานยังครับ
ฮะ
มานานยัง
เพิ่งจะหมามาพักหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยตะไก่ไม่ออกเหรอวะ อยู่ในไม้ไผ่นี่เอิร์ธ เองว่าใครเก็บไอ้คือไอ้พงไว้ให้เหรอ
เอ็มเจลงงมงมหอยปะ เนี่ยไม่ลึกตรงนี้ไม่ลึก
หนูกลัวมันเป็น ฮะ
ไม่ลึก
ทำไม
นี่เนี่ยที่นาเขาลงเล่นอยู่
เออลองให้นะเขาอยู่
ฮะ ไม่ลึกนะน้าเขายืนอยู่มันไม่ลึก
ต้องค่าน้ำ
แม่บอกว่าไม่ลึกเพราะ
อืม
แม่บอกว่าไม่ลึก
ไม่ลึก เอาขาอย่างอย่างลงดูก็ได้
แม่
<laughs> เอ็มเจกลัว
แล้วพ่อกลัวไหมล่ะ
ผมมันไม่ลึก ขายอะไรสามโล อ๋อแตงโม
เดี๋ยวได้เยอะเปล่า
ได้นิดเดียว
ไหนเขาดูหน่อย
ได้โลโลได้หรอก
ไหนเขาดูหน่อยครับ
ได้ถึงโลหรือเปล่า เนี่ยครับเนี่ย
อ๋อหอยหอยแครงแบบนี้อ๋อมันลูกเล็กๆเอง
ครับผม ครับผม
ไม่ค่อยโตเนาะ
อันนี้ไม่เล็กแล้วครับ
นี่นี่ใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันหอยหอยดองครับ
หอยปล่อย
อ๋อ
มันเป็นหอยปล่อยเอาไปปล่อยวางอีกทีอ่ะ
อ๋อไอ้ที่ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย
น่าขายแล้ว
อ๋อลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ขายแต่นี่เอาไปเราไปปล่อยเลี้ยงอีก
ใช่ ไปปล่อยเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง
อ๋อแล้วเลี้ยงเมื่อไหร่มันจะโตง่ายไหมเนี่ย
หลายเดือนน่ะ
หลายเดือนนะ
สามเดือนสี่เดือน
สามสี่เดือนอ๋อ
ครับ ถ้าจะให้ปล่อยให้ตัวใหญ่ก็ปีกว่า
ประมาณสามสี่เดือนสามสี่เดือนก็จะได้ลูกประมาณนี้
ใช่
อ๋อ นี่ไงเอ็มเจ
ไปโน่นนะ มาตัวเล็กมาลงมาเล่นน้ำมา
<laughs> นี่ไม่เล็กนี่เห็นเอ้ยไม่ลึกนี่เห็นไหมนี่
เร็ว มาลงมา
น้าเขายืนให้ดูนะ
กลัวอะไรล่ะมาสิ
<laughs> ถอดเสื้อลงได้เลยนะเห็นไหมแล้วไปล้างตรงนั้นก็ได้ห้องน้ำอ่ะเอาป่ะ
โอ้สลึก
กลัว
กลัว
ความสูงด้วยดู ย่องย่องไป
อันนี้มา ถึงชั่วโมงไหมไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง
แต่มันไม่ค่อยมี
แป๊บเดียวพอมันน้ำมันยังไม่ขอด
อ๋อ อ๋อครับ
นี่กี่โมงละ
นี่บ่ายโมง
บ่ายโมงก็แป๊บเดียว
ครับบ่ายโมงกว่า
พี่โจ้พี่วันดีเรียกขึ้นบ้านแล้ว ไปโดดน้ำตัวเล็กนะ
อ่ามาแล้วก็ลงเลยเจเอา ตรงไหนน่ากลัวตรงโน้นเหรอ ตรงโน้นเหรอน่ากลัว
ตรง ทุกตรงอ่ะ
แล้วทำไมหนูไม่ลงเล่นน้ำ
ไม่
ทำไมอ่ะ
มันกลัว
กลัวทำไมมันไม่ลึก
โอ้โหถ้าเราลงตรงเนี้ยมันมันมันประมาณเนี้ยหนู
เออ
ถ้าถ้าไปตรงนู้นหรอก
โอ้ตรงนั้นน่ะลึกแต่ตรงเนี้ยไม่ลึก
ไม่ถ้าไปตรงนู้นลึก
เออ ก่อนไปเรางมหอยไปไปลวกก่อนก็ยังได้เลยนะ เอ้า
พ่อต้องลงไปเป็นเพื่อน
งมอ่ะได้หอยไปกินเลยนะเอาเปล่า
พ่อต้องลงเป็นเพื่อน
<laughs> ฮะ
ติดน้ำ
เดี๋ยวจะพาไปดูสะพานสายลุงฝั่งด้านโน้นอีก ก็ตามน้องโอไปเนาะน้องโอเจเป็นคนพาทัวร์วันนี้ เออเขาเคยมาแล้ว
อยากลงสะพานนั้นเหมือนกันครับ
ตรงไหน
อยากลงสะพานนั้นเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวทำไมไม่เสียวหรอก
โอ้หนูกลัวมัน
อืมโอ้ลมลมดีแท้ทีเมื่อกี้ร้อนๆอยู่
โดนเสกตกนะ
อย่างเงี้ยอารมณ์เย็น
ลมมาแล้ว ลมเย็น เห็นปะแม่รับลม
แม่แม่
แม่ปลารับลมแล้ว
ถ้าได้เสื้อกันหนาวแม่ปู แม่เสื้อกันหนาวปูปุ๊บ
ลมลมดีๆอย่างเงี้ยเหมาะเหมาะกับการเดินทะเล ถ้าลมไม่มีอ่ะ ร้อน
เนี่ยร้อนอบอ้าวเลยอ่ะ เนี่ยร้อนมาก
อืม ในรอบหลายเดือน
หกเดือน
หกเดือนไม่ได้มาสัมผัส ไปแล้วเอ็มเจ
ล้มใส่อะ
อืมไม่ล้มหรอก
เขาก็ปากแตกเลยแหละล้มอีก
เอ็มเจอยากจะลงไปสัมผัสน้ำทะเล
ร้อนมาก หมายถึงหิวร้อน อ้า เนี่ยเปลือกหอยเยอะ เพราะ
ไป
ไม่พ่อตัวอะไรอะ
ปลา
พ่อ
ปลาขา
พ่อถ้าหนูลงถ้าถ้าถ้าหนูลงไปตรงนู้น ลงไปถึงเสาได้ไหม
ลงได้ นี่ปลา ปลาที่มันมีขาเฉยปลาตีน
ล้างมือได้ไหมพ่อ ล้างมือได้ไหม
นี่
โอ้ยพ่อปู
ปูตายแล้ว เนี่ยเปลือกหอยแบบเนี้ยถ้าหนูเดินอ่ะ
ปู
มันจะบาดขานะ เห็นไหมเนี่ยมันคมมากเลยเห็นปะ
ปูก็คมเหมือนกันนะ
อืม เนี่ยถ้าเดินไม่ใส่รองเท้าอ่ะมันจะบาด เนี่ยพวกหอยพวกเนี้ยเปลือกหอย
อ๋อหนูหนูจะหนูจะเดินมาถึงตรงนี้แล้วก็แล้วก็ถอดรองเท้าแล้วก็โดด คิดว่างี้อาจจะบาดได้ด้วย
ใช่มันบาดขา
ล้างมือได้ไหมเนี่ยพ่อ
ล้างได้ แต่หนูต้องไปล้างน้ำจืดอีกอันนี้เขาเรียกหอยอะไรมาดูดิ
ฮะอะไรนะ
หอยอะไรนะ ที่เขาแงะตอนนั้นน่ะ
ฮะ หอยนางรม
หอยนางรมอ๋อรู้จักรู้จักด้วยหอยนางรม
พ่อหอยตายแล้วยังยังกินได้ไหม
นี่หอยนางรม
แม่ปู ตายแล้วยังยังกินได้ ปูตายแล้วใช่ไหมพ่อ
ตายแล้ว
ปูตายแล้วกินได้ไหมเอาไป
กินไม่ได้แล้วทิ้งอย่างเดียว
เอา ทิ้งไปแจง
นู่นไปดูทางนู้นมีอะไร
โอเค พ่อเดินไปให้สุดตรงนู้นเลยใช่ไหม
นี่เดินนี่แหละเลาะตรงนี้แหละ
นี่อันนี้ก็บาดได้นะพ่อ ถ้าอยากจะพักก็ก็เอามาพักบนหิน
ใช่
ที่ที่ ตรงนี้
ระวังหินบาดขา
ไม่บาดหรอก พ่อ
หืม
พ่อมาจุดเสาร์อาทิตย์พ่อพ่อพาหนูมาทะเลนี้ใช่ไหมหนูหนูจะเอาชุดมาแล้วแล้วพ่อกับหนูก็ลงไปหาหอยโอเคไหม
อืม อืม
เย้
อ่ะหันมาทางนี้หันมาบอกทางนี้อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนน้องเจ
อยู่ที่ทะเลกาหลง
ครับแล้วตรงนี้เป็นอะไรพื้นที่อะไรนะ
พื้นที่ ชายเล
ป่า
ชายเลน
อืมพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลน
ป่าชายเลน
โอเคพาพาไปเดินหน่อยฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่ออังเกอยากได้
อย่าไปถืออย่าไปยับมัน
อันนั้นมันเกลือ
เนี่ยอังเกอยากได้เนี่ย
เรือ
เอ็ม เจ เคยมาก็จะพา เที่ยวหน่อยวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนนะครับตำบลกาหลงเนาะ ก็ร่มรื่นอยู่นะครับ มันจะเป็นต้นไม้ต้นโกงกางเนาะ อยู่สองฝั่งเลย นี่ไงปูเอ็มเจ เจเห็นปูป่ะ นี่ ปูเนี่ย
ไหนพ่อ
นี่
ฮะ
เนี่ยเห็นป่ะ
ปูดม
ฮะ ไหน
ปูสีสีเห็นป่ะ
ไปจับอย่าไปจับ
ไหน
เป็นไง
นู่นอย่าไปจับ
แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย
ปลาตีน
เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปลาตีน เห็นปลาตีนป่ะเจ
ปลาตาตาโตๆเห็นป่ะ
เห็น
ปลาตีน
มันมองเอ็มเจอยู่ตอนนี้
อย่ามาจับโคนะ
ดูที่มันจะไปไหม กระดึบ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 
ออกจากตู้
ไปแล้วกระดึบกระดึบ
มันนางเงือกอ่ะ
อืม
มันนั่งเนี่ย
นางเงือกก็เดินอย่างนี้นางเงือก
นะพ่อปูปู
นะ
พ่อปูนี่มันกัดไหม
มัน
ปูอะไรนะปู
มันหนีบ
มันหนีบเจ็บไหม
ปูอะไรนะ
ปูเปรี้ยว
ปูอย่างเงี้ยมันกินไม่ได้
ปูเปรี้ยวปูลม
ปูมันเหมือนมีสองกระดอง
อืม
นั่นไงมันก็เดินไปแล้ว
ใช่ไปทางโน้นแล้ว
จะไปทำไม
เดินหนีเอ็มเจมันมีสองตัวเห็นป่ะนะสองตัวคือคู่กันเลยเห็นป่ะ
ไม่พ่อ พ่อไปต่อ
อืมไป
ลูกกับพ่อ
หืม
ลูกกับพ่อ
ใช่เห็นไหม ปูเต็มเลยนี่เห็นไหมนี่
นะ
นี่ไง
ถ้าหนูตกลงไปอ่ะ
ตรงไปก็ขึ้น ได้ไหมลงไปไหมเดี๋ยว
ใช่ไหมพ่อ
อืม
โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
เล่นโคลนให้สบายใจเล่นทั้งวันได้ใช่ไหม
เล่นได้ถ้าหนูเดินถ้าหนูเล่นได้
แต่ระวังปูด้วย ไหมพ่อ
อืม
ไม่ต้องจับราวสะพานนะใช่ไหม ไม่ต้องจับราวสะพานเออไม่ต้องจับราวสะพาน
ถ้าแม่หนูตกของจริงนะ ถ้าแม่หนูตกของ
หนูตกของจริงทำไง
เอ้ย
หนูตกของจริงทำไง
อย่าไปจับลูกนั้น
แก้ ว อยากเล่นน้ำพอดีเลย
อย่าไปจับมันนะ
งั้นก็ลงเลยถ้างั้น
เออ
โอเค แล้วมีชุดเปลี่ยนไหมล่ะ
ฮะกระโดดโคลนเลยอ่ะนู่นลงไปเล่นกับนกนู่นดูนกดิ
ไม่ต้อง
พ่อพี่เขาลุมทำอะไรกันอ่ะ
ก็หาหอยกัน
ว้าตกใจนึกว่าไม้มาจะพุ่งไปทางหลังแล้วมัน
หัวซักลงปุ่นเหรอแม่มึง
หงายขาหัว หัวจิ้มกับโคน
โอ้มีหอยด้วย
อะไร
หอยจุ๊บทะเล <laughs> หอยจุ๊บทะเล
หอยจุ๊บ
พ่อวันวันวันหยุดแล้วค่อยมาเอานะ
เดี๋ยวฉันว่าหอยมันน่าจะเยอะว่ะดูดูทรงเนี่ยเห็นไหม
ทำไมหอยเยอะทำไมเขาไม่หาแถวนี้ล่ะ ไม่หาฝั่งโน้นเหรอ
นี่มันมีหอยอยู่นะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าหอยอะไร
หอยกาหลง
หอยกาหลง หอยกาหลง
พ่อ
ฮะ
พ่อตรงลงเล่นน้ำตรงนู้นเลยไหมแม่
เออนี่ลมเย็นอยู่
อืม
ลมเย็น
เห็นปะ
เจอฟันนะก็เฟลอเมริกา
เดี๋ยว
เย็นแบบว่าไอฝน
พ่อพ่อถ้าไปถึงเกาะตรงนู้นลึกไหม น้ำลึกไหมถ้าไปถึงเกาะตรงนู้นอะลึกไหม
ลึกนิดนึง
ลึกเท่าไหนพ่อ
ลึกนิดนึงลึกไม่เยอะ
ลึกเท่าไหนหนู
ถามว่ามันลึกไหมมันไม่ลึกก็แค่หินแค่นั้นแหละ
อืม เออ
มันไม่ได้เต็มถึงสะพานซะหน่อย แต่ว่าแต่ถ้าเรามันอย่างพื้นไงถูกป่ะ
อยากโดนน้ำอะเพราะ
ชอบไหม
ชอบ
ริมทะเล
ชอบ
แล้วอยากจะไปเที่ยวอีกไหม
อยากมาวันหยุดเนี่ย
วันหยุดเนี้ย
บอกเลยวันวันวันหยุดหนูหนูหนูโคตรเท่กระโดดลงโคลนตรงนี้
<laughs> หนูก็เด
พ่อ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 รู้ไหมหนูจะกระโดดไปทำอะไรหนูจะกระโดดไปเก็บหอยให้พ่อ
เออ
โอเคไหม
อ่ะปิดคลิปไว้ก่อนคลิปนี้ลาไปก่อน
คลิปนี้เราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>